สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายขู่สุขคนนะฮะเช้านี้สำหรับ การแต่งตัวแต่งกายของเรานะครับ พี่น้องไปกัน ทำบุญโกดังครับ พี่น้องวันนี้เรามี เลี้ยง ถวายพระทหารแด่พระสงฆ์นะครับ ผมช่วงเพลนะครับ พี่น้องช่วง10 โมง 11 โมงละกา ตอนเย็นเรามีมหรสพใหญ่นะครับ ผมฉลองหมอลำเรื่องต่อกรนะครับ พี่น้องฮอสอดแจงเลย คณะศิลปินภูไทยค่ำคืนนี้พี่น้องเดี๋ยวข่อย ตื่นแต่เช้าแล้วก็สิแพ้วแพ้วห้าวกับบ้านแล้วกำลังแต่งตัวอยู่ส่วนบอลบีกับเสร็จเรียบร้อยแล้วเบื้องนี้ละชุดประมาณนี้กระเป๋าเป็นไงเนี่ยกระเป๋าเราไม่ต้องมีแบรนด์เนมมากก็ได้เราเป็นแบรนด์แบบตะกร้าตะกร้าจากคุณแม่น้องเพลงอันนี้ <laughs> นะครับพี่น้องเป็น ปีปกติทุกปีจะเป็นธีมสีแดงแต่ปีนี้คือไม่จำเป็นต้องเป็นสีแดงก็ได้เป็นสีอะไรก็มาเถอะรับได้หมดนะครับผมป้าเราเดินทางกันเลย มาถึงแล้ว มาถึงที่หลังเพื่อนหรือเปล่าวะทำไมคนเต็มโกดังแล้วอะ เอาสวัสดีจ้า แม่เจ้าภาพพระอาบ จบไหม นี่บรรยากาศนะครับพี่น้องบรรยากาศการ พิธีก่อนบวงสรวงนะครับใครโทรมาวะ ว่าไงครูเตอร์ ว่าไงครูเตอร์
เช็คเช็ค1 2 3 4เช็ค เช็ค ทดสอบ2 3 4สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ได้บอก เช็ค1 2 3 4เช็ค
ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ผมรอนางรำมาบวงสรวงก่อนพี่น้องรำบวงสรวงก่อนละกา นี่คือกับแขกแวนไทยได้แขก นี่คือแขกที่แท้จริงนะครับ ไม่ใช่ไทยนะตัวบวงสรวงอยู่นู่นละกะ แขกอยู่นี่นะครับ พี่น้องแขกก็ไม่ไผ่พี่น้อง ไม่ใช่คนอื่นคนไกลทีมงานเรา นางรำก็เป็นนางรำของเราหมดทุกอย่างเป็นของเราหมดเอง เออ
นั่งล่ำเหมือนแล้วกัน ล่ำเสียล่ำใส่เดินงานนี่ล่ะ
ล่ำหันข้างกันเห็นบอ
แมนหันหน้าใส่ตัว
มันจะได้เห็นไปนะ
แมน
ตู้กับ
เวลาไทยของ
แต่บอกเกี่ยวกับตัวนี้อะไร
ตัวมูน่ะเนาะหันหน้าออกเป็นออกอยู่แล้วถ้าเราหันไป
เราพาไปดูเครื่องบวงสรวงกันนะครับ เครื่องบวงสรวงก็ต้องขอบคุณทีมงานที่เตรียมมาให้บอสด้วยเพราะว่าบอสไม่ได้อยู่ว่างเตรียมเลยก็เป็นการสั่งงานทุกอย่างหมูเห็ดเป็ดไก่ครบวงจรหมดเลยเนี่ยสินค้าแบรนด์เรา เห็นไหมครับบวงสรวงสินค้าแบรนด์เพื่อความสิริมงคลแคบหมูคือบอกมา
อันนั้นสดตัวนั้น
สดบ้านป่าสดได้นี่แหละนะ
ท่านี่สด
นี่ของสดเลยนี่
ผู้ใดแต่งเนาะ
บ่หูดิ
มีหลอดบ่
ฉันบอกไปฉันไม่ได้บูฉันจะบอก
บ่ทันได้คุยกันบ่ ที่ได้คุยกับ
ต้องเปิดให้เบิดลูกพี่มันยังสิเปิด
ไม่ต้องรอภาพมาเปิดเล่นมอง
เปิดเลยห้ามมาเลยมาเปิดให้ผู้ใด
แค่ภาพนี่ดีภาพแคบนี่ดี
เออก็ได้
หม้อจะมองมาขึ้นหม้อจะมองมาขึ้นนั่น
จะรวยไปไหน มาหอด3 ทุ่ม
สวัสดีครับผม
ถ้าหมาคำพูดอยู่ใจ
มาแล้วครับพระแพรพร้อมด้วยโตเกียว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ทีนี้ก็จะส่งไมค์ต่อให้กับทางพิธีการเลยนะครับ
เจ๊ฝากซองไว้อย่างนี้เนี่ย เขาไม่ได้ก่อน
ต่อไปเขาจะเห็นพิธีบวงสรวงพี่น้อง
โตเกียวมาแล้วจ้ะ
มานั่งออกมานั่งข้างนอกนะครับผมมานั่งรับกันหลายๆคน นะครับผมเพื่อทำการบวงสรวงพร้อมด้วยบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่สถานที่แห่งนี้พร้อมด้วยเทวดาทุกๆองค์ทุกๆท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องคุ้มครองปกปักรักษาอยู่ครับ ช่วงนี้ส่งไมค์ต่อนะครับให้กับพระพรามของเรา
เห็นคนหลายตัว
เอาเอ็กโกมันวันเด้อพี่ไป
ไหนเนี่ย
<laughs> ก็
อุ้ยคนเยอะเลยอ่ะ คนเยอะเลยอ่ะ
เนาะ หลังจากผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้ใหญ่บ้านพี่แรกจุดแล้วพ่อภาพก็จะได้เข้าสู่พิธีในการบวงสรวงเลย
ไม่ขีดอยู่ไสไม่ขีด
นะครับ มีอยู่โลกอ่ะอ่านเอาเด้อเอามา
โอ้กล่องเป็นไร
ในช่วงทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮาเป็นผู้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยหรือว่าเทียนบวงสรวงพี่น้องเฮาผู้ที่มาร่วมซักภาพเอาในช่วงนี้ทางพ่อพามกะขอเรียนเชิญเด้อ
บนอยู่เป็นตัว
ซักภาพไว้ นะครับโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุสาธุสาธุโอกาสะสักขีข้าพระเจ้าจะขอร้องเปล่าถึงเทวดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ยอันสิงสู่อยู่ในทิศกาเม อยู่ในกามที่ภพจารูเป อยู่ในรูปพรมสิริสิคระตะเถ อยู่ในห้วยและเหวเขาจันตริเข อยู่ในอากาศวิมานวิมานีอยู่ในวิมานทิพย์รัตนมนเทียนแก้วทั้งปวงทีปรัตเถ อยู่ในเมืองหลวงกว้างใหญ่จะคามีงานนี้สาธโวเมสุนันตุข้าพระเจ้าจะขอร้องเปล่าถึงเทวดาเจ้าทั้งหลายขอจงลงมาเป็นพราสนทองรองรับเอาซึ่งน้ำมนต์ราชสีอันลดเลิศคือบารมีพุทธัสสะ นะมามิหังนะมามีมามหาราภาอิติพุทธัสสะสุวนังวาระสตังวาพระนางวาพีสังวาอัตถังวาปัตถังวาเอหิเอหิอาขัดเฉยยะอิติมิมานะมามิหังสาธุสาธุพร้อมไปด้วยเจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าฐานหรือว่าพระภูมิเจ้าที่จงรับผู้รับทราบเมื่อนี้ลูกหลานได้มีการบวงสรวงในภาคเต่าเด้อปกปักรักษาคุ้มครองลูกเต่าลูกหลานคณะทีมงานเที่ยวเฮาแสงทองเฮาเบิดทุกท่านเด้อที่มาร่วมการร่วมงานมื้อนี้ขอให้มีอายุวันนะสุขภาปฏิภาณธนาสารสมบัติความเจ็บบ่ให้ได้ให้ความไข่ก็บ่ให้มีให้มีโชคมีไส้ให้มีโชคมีลาภเจริญจุเริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานประกอบหน้าที่อาชีพอันใดก็แล้วแต่ให้มีโชคมีไส้ให้มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยให้โชคให้หมานให้อยู่ดีกินแซ่บอยู่แก็บกินหวานบ่ซาบ่นานให้แพ้วเผาแสงทอง
ก็เป็น นะครับผมพิธีการในช่วงเช้าคือพิธีการบวงสรวง นะครับพร้อมทั้งนะครับบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยพระภูมิเจ้าที่มเหสักหลักเมือง นะครับผมว่าที่งาน นะครับผมนำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บริษัท ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จำกัดพร้อมด้วยประภาแสงทอง นะครับผมอ่ะต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับคุณพ่อการของเฮาครับ โปรยดอกไม้นะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ บริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเรา ครับผมแก่ลูกแก่หลานของเฮาในหลายอีพ่อ นะครับผมขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อเลยนะครับ <laughs> โอเค ไป <laughs> อยากได้รูปแล้วลูกไส้ นะครับผมพร้อมนะครับกล้องพร้อมแล้วให้สัญญาณเลยนะครับตัวเล็กร้อน ตัวโตก็ร้อน <laughs> คอมเมนต์เข้ามา
หมอลำศิลปินภูไทยครับพี่น้องเป็นศิลปินภูไทยหมอลำสอดแจงคือเก่าคือเดิมรับชมฟรีเหมือนเดิมผ่านช่องทาง นี่แหละหนาเวทีนี่แหละแต่ว่าคันเบิ้งออนไลน์กับซื้อบัตรจองตัวคือเก่าครับพี่น้องราคาบ่แพงเหมือนเดิมแต่ว่าไทยบ้านในเมืองของเราชาวจังหวัดยโสธรก็รับชมฟรีใกล้ๆก็สามารถเดินทางมารับชมได้สอดแจ้ง6 โมงเช้าจางปางคือเก่าครับพี่น้อง แจงปางกับทุกคนนี่แหละจางปาง วันนี้ปีนี้เราใช้บริการ ทุกคนทุกคนผู้ใดบ่อยู่ผู้ใดบ่เห็นเสื้อไผ่ไงเด้อบอกไว้ก่อน ใคร มีมาอะไรจากแม่แอนนี่ทุกคนเหรอ มีมาอะไรมาจากทางไกลด้วยใครไม่มาร่วมงานก็จะไม่ได้นะครับผมสำหรับทีมงานเรา เอาแม่เนี่ย
ต้องมีจุนป่ะ
เย้
กราบ เอาย่อเอาขันหาแล้วเอาคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันอิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังโอภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ อุป
มันคือห้องหวานของห้องสั่งห้องหวาน ความเป็น
67นี่ให้รวยกว่าปี66เนาะเพื่อความเจริญรุ่งเรืองทางด้านหน้าที่การงานต่างๆนะ คุณพระคุณเจ้าคุณศีลคุณธรรมก็น้อมนำความสุขเข้ามาให้